สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลม ในวันที่ สิบสาม กันยายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุน บุญนำพาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็คนรักของคุณนะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ และก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ Magician สิบดาบ สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า สี่ถ้วย พลังงานของชาวธาตุลม คุณเป็นคนเก่ง คนฉลาด คนมีสติปัญญาดี มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้ ชอบสรรหาความรู้ใส่ตัวเอง ไม่หยุดนิ่งนะคะคุณอะ หาโน่นหานี่ทำ เพื่อที่อยากจะให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ บางคนคุณมีหน้าที่การงานที่มีความสำเร็จ มีความมั่นคงนะคะ สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง หกไม้เท้าคือความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณอาจจะจบกับความรักมานะคะ ความรักพัง ความรักมันไปต่อกันไม่ได้ สิบดาบคือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่ บางคนก็เลิกลาหย่าร้าง จบกันไปพังกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะเรามาดูความรักครั้งใหม่ของคุณกันนะคะ ว่าคุณจะได้พบเจอคนรักคนแบบไหนนะคะ The Moon คุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมา ความรักของเขาไม่ได้ดั่งใจ ไม่สมหวังผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ ราชินีถือถ้วย คนคนนี้ก็เป็นคนที่ใจดีมีเมตตา จิตใจโอบอ้อมอารี ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน เขาเป็นคนที่รักครอบครัวอย่างมากๆเลย จิตใจดีจิตใจอ่อนหวานอ่อนโยน เขาเคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะคะ ราชินีถือเหรียญ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนรวย นี่จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็มีความหนักแน่นอยู่ในตัวของเขานะคะ สิบไม้เท้า คนคนนี้เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เขาจะเข้ามาช่วยคุณแบ่งเบาภาระ ทำให้คุณสุขสบาย ถ้าเขาเป็นคนมีเงิน เขาก็จะเข้ามา support คุณ ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนใจดีนะคะ แปดดาบเนี่ย เขาเสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนนะ คนคนนี้ แปดดาบเนี่ย ความรักของเขาในครั้งนั้นอึดอัด จึงทำให้ความรักของเขากับคู่ของเขาครั้งนั้นไปต่อกันไม่ได้ จึงจบกันไปนะคะ หลังจากที่เขาจบกับความรักมา เขาก็รอคอยคนที่ใช่ของเขา นั่งคอยนอนคอยรอคอยมานานแสนนานนะคะ แต่เขาก็จะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณ เห็นไหม ราชินีถือถ้วยมาแล้วนะคะ คนใจดีนะคะ แล้วคนใจดีมีเมตตาจะเข้ามารักคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรม มีความยุติธรรมอยู่ในตัวของเขา เขาจะเข้ามามอบพลังงานของความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณ เขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ จะมาแบ่งเบาภาระให้กับคุณนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่ง หนักเอาเบาสู้เนี่ย เขาไม่ยอมแพ้คนคนนี้นะ ขยันทำงานเก่ง ทำงานเก่งหาเงินเก่งนี่ตรงกันเลยเนี่ย ขยันแล้วก็หาเงินเก็บเงิน เก็บเงินใส่หีบนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนมีเงินเพราะว่าเขาเป็นคนขยันนะคะ ราชาถือไม้เท้าเนี่ยหลังจากที่เขาจบกับความรักมานะ เขาก็หันหน้ามาทำงาน มาโฟกัสในเรื่องของการงาน แนวคิดของเขาคิดว่าขอให้การงานการเงินมีความสำเร็จมีความมั่นคง ความรักค่อยมีอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยแต่ตอนนี้การงานการเงินของเขามีความสำเร็จมีความมั่นคง ดีแล้วเขาอยากจะพบเจอคนที่ใช่ของเขาแล้วนี่เขาก็จะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ มาแล้วราชินีถือถ้วยก็คือคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะ คุณเชื่อใจเขาได้เลย เขาเป็นคนใจดีมากๆเลยนะ มีสภาวะอารมณ์ที่มีความหนักแน่นมั่นคง จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็สามารถดูแลคุณได้ เขาเป็นคนที่จิตใจนิ่งๆ แล้วก็ คนที่มีเหตุและผล เขาจะคุยกับคุณด้วยเหตุและผล เขาจะมามอบพลังงานของความรักที่ ดีที่สุดให้กับคุณนะคะ Strength Strength คนคนนี้เขาเป็นคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาเป็นคนที่สู้ชีวิต ผ่านมาหมดแล้วเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างเขาผ่านมาหมดแล้ว ไม่ว่าในชีวิตของเขาในตอนนี้เขาจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามเขาจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเขาสามารถควบคุมได้หมด ดูเขามีความเข้มแข็งเขาสามารถควบคุมโคตัวนี้ได้อย่างสบายๆเขาสามารถควบคุม ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของเขา นะคะ เขาเป็นคนเก่งคนเข้มแข็งแข็งแกร่ง ถ้าคุณกับเขาได้รู้จักกันและได้พูดคุยกันแล้วนะนี่คนคนนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญเขาอยากจะมามอบพลังงานของความรักที่ มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณเท่านั้นเพราะว่าคนคนนี้เขาเคยผ่านในเรื่องของความรักมาแล้ว เขาเจอความทุกข์ในเรื่องของความรักมาแล้วนี่แปดดาบแล้วก็เดอะมูนนี่ เขาผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาแล้วเขาไม่อยากจะได้ไม่อยากจะเจอเหมือนความรักที่ผ่านมาแล้วเขาอยากจะได้ความรักที่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคงเท่านั้นนะคะ แปดไม้เท้านี่ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคุณอาจจะพบเจอคนรักของคุณคนนี้ จากการสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า แปดไม้เท้าคือพลังงานของการสื่อสารโลกออนไลน์อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะบางคนนะ บางคนก็พบเจอคนรักแดนไกลต่างชาติก็ได้นะ ต่างชาติต่างวัฒนธรรมนะคะต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดหรือบางคนก็พบเจอคนรักหมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้นะคะนี่เพราะว่าการอ่านไพ่นี้เป็นพลังงานรวมก็แตกต่างกันไปว่าคุณจะได้พบเจอคนรักทางใกล้ทางไกลเพราะว่าไพ่ขึ้นมาทั้งทางใกล้และก็ทางไกลนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ถ้าคุณกับเขาได้รู้จักกันและได้พูดได้คุยกันแล้วนะ คนคนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้เดินทางมาหาคุณก็เขาอาจจะ ให้คุณเดินทางไปหาเขาก็ได้เพราะว่าอัศวินถือไม้เท้าคือการเดินทางมาหาคนที่รักนะคะนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีเสน่ห์มากๆเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ ดูดี แล้วก็พูดเก่ง พูดจาอะไรออกมานี่อ่อนโยนอ่อนหวาน ให้คุณเคลิบเคลิ้มได้เลยนะ แปดเหรียญเนี่ยเขาทำงานเก่งเนี่ย ราชาถือไม้เท้าทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งนะ คนคนนี้ดูเข้าขมักเขม้นทำงานเห็นไหม เข้าขมักเขม้นทำงาน เพื่อที่อยากจะให้ชีวิตของเขาดีขึ้นกว่านี้ เพื่อที่ ถ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะมา support คุณ มาดูแลเอาใจใส่คุณ เขาจะทำให้คุณสุขสบายนะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเขาอยากจะมาเริ่มต้นความรักกับคุณ นะคะ เขาจะมามอบพลังงานของความรักที่มีความสวยงาม ความรักที่มีความสว่างไสว คุณจะมีความสุขมากๆเลยในความรักครั้งนี้นะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนใจดี เขาจะมาช่วยเหลือคุณ ดูแลคุณ support คุณ นะคะ แบ่งเบาภาระของคุณนะคะ เนี่ย เพราะว่าสิบไม้เท้าคือแบ่งเบาภาระ ให้คุณสบายเห็นไหม The Death เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้คนคนนี้นะ หรือเข้าจบกับความรักมา แล้วก็จะมาเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ นี่ถ้าคุณรอคอยคนที่ใช่ของคุณ คุณก็จะได้จบการรอคอยแล้ว จะได้พบได้เจอคนที่ใช่ของคุณแล้วก็คือเขานะคะ ถ้าเขาคนนี้รอคอยคนที่ใช่ของเขาอยู่ เขาก็จะได้จบการรอคอยแล้ว คุณกับเขาจะได้พบกันแล้ว จะได้เริ่มต้นความรัก ครั้งใหม่ด้วยกันนะคะ สามเหรียญ คนคนนี้เขาจะเข้ามาคอยดูแลเอาใจใส่คุณทุกสิ่งทุกอย่าง สองไม้เท้า ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณอาจจะพบเจอคนรักของคุณคนนี้ที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะ เพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนหรือ เอ่อ หัวหน้ากับลูกน้องก็ได้นะคะ หรือ เพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญ โอ้ คนสายเปย์นะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้เขารวยนะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญคือสายเปย์เนี่ย คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปย์คุณ จะมา support คุณ เขาจะทำให้คุณสุขสบายนะคะนี่ ถือเหรียญใหญ่มาเลย เห็นไหม โอ้ คุณพบเจอคนคนนี้ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบาย จะมา support ช่วยเหลือคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอ้ คุณเป็นคู่กันนะคะเพื่อนๆนี่ ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนี่ เป็นคู่กัน คู่ที่ศีลเสมอกัน เพราะว่าราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย คือเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลย จิตใจโอบอ้อมอารี จิตใจที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะ จิตใจโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้แก่กันและกัน รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ คุณทั้งสองคนนะ เป็นเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนนี่ เป็นเหมือนเดียวกันเลย คุณทั้งสองคนนะ นิสัยใจคอเหมือนกันเลย คนคนนี้เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วนะ เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขามีความสบายอกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งได้พูดคุยกับคุณก็ยิ่งมีความสุข เขารู้สึกมีความอบอุ่น มีความสบายอกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของความดีมีเมตตาในตัวของคุณและเขานะคะ แผ่ออกจากตัวของกันและกันมาให้กันและกันได้รับรู้ นี่แหละ นี่แหละคือคู่ของฉัน คุณกับเขาจะรู้สึกเหมือนกันเลยนะคะว่าทำไมคุยกับคนนี้แล้ว ทำไมรู้สึกว่ามีความสุข มีความอบอุ่น มีความสบายอกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย เพิ่งรู้จักกัน ทำไมเหมือนเคยรู้จักกันมาตั้งนาน อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย เพราะว่าคุณทั้งสองคน เป็นคู่แท้ของกันและกัน เมื่อคุณกับเขาได้รู้จักกัน คุณจึงรู้สึกว่าผูกพันกันมากๆ เหมือนกับเคยรู้จักกันมาตั้งนานนะคะนี่ โอ้ คุณกับเขาจะรักกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่กัลยาณมิตรนะคะ คุณจะมีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน ความรักที่ดีๆให้แก่กันและกันเท่านั้นนะคะ ราชาถือดาบนี่ ราชาถือดาบคือรักเดียวใจเดียว เขาจะมามอบพลังงานของความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นนะคะ อัศวินถือดาบ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะ คุณอาจจะพบเจอคนรักของคุณคนคนนี้ แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ในธาตุลม ตุลกุมเมถุน ธาตุเดียวกับคุณก็ได้นะ หรือคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือคนเกิดวันจันทร์ The Hierophant โอ้ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ The Hierophant คือคุณกับเขาเป็นคู่แท้ของกันและกันนะ คู่แท้ของกันและกัน คู่บุญคู่บารมีคู่ที่ศีลเสมอกัน คุณจะได้มาพบมาเจอกัน ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกัน เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ดึงดูดให้คุณกับเขาทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกัน และได้มาครองคู่กันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ คู่บุญคู่บารมีของกันและกันนะคะ หนึ่งถ้วยนี่มาแล้วความรักที่ดี ความรักครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณรักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น เขาจะมามอบพลังงานของความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณเท่านั้นนะคะ โอ้คุณกับเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะเพื่อนๆนี่เพราะว่าแม้แต่ถ้วยใบนี้ก็มีดอกไม้เต็มหมดเลยเห็นไหม แล้วก็ มีไพ่ The Hierophant ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ คุณกับเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่คุณกับเขาทั้งสองคนจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดชีวิตนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่คนคนนี้เขาจะเข้ามา support คุณมาดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนมีเงิน ราชินีถือเหรียญเด็กถือเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญเขาจะมา support คุณจะมาเปย์คุณ ดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้คุณสุขสบายนะคะ นี่คือพลังงานความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลม ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ